Subaru Outback 2026 เป็นรถที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทุกสไตล์การเดินทางไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการผจญภัย นอกถนนสายหลักรถรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งในแบบฉบับของ Subaru พร้อมยกระดับดีไซน์ ให้ทันสมัย และหรูหรายิ่งขึ้นด้านภายนอกของ Outback 2026 มีการปรับปรุงรายละเอียด ให้ดูโดดเด่นยิ่งกว่าเดิม ตั้งแต่ไฟหน้าเลดทรงใหม่ที่ให้ความสว่างและลุคที่เฉียบคมกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มความดุดัน และแสดงถึงความทรงพลัง พร้อมกันชนหน้าที่ดูแข็งแรงลุยได้ทุกสถานการณ์เส้นสายตา ว่าถังถูกขัดเกลาให้มีความเรียบหรูแต่ยังคงความบึกบึนตามแบบฉบับของรถสาย ลุยล้ออัลลอยมีขนาด ตั้งแต่ 18 ถึง 20 นิ้วตามรุ่นย่อย พร้อมลายใหม่ ที่เพิ่มความสปอร์ต ให้กับตัวรถเส้นข้างตัวถังยังคงความเรียบง่าย แต่มีกล้ามเนื้อแบบชัดเจนเสริมความรู้สึกมั่นคง และทรงพลังในทุกมุมมอง เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร จะพบกับบรรยากาศที่เน้นความหรูหราผ่อนคลาย และทันสมัย ซูบารุเลือก ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั่วทั้งคันเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่น และระบายอากาศหน้าจอกลางแนว ตั้งขนาด 11.6 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และสามารถสั่งงานระบบต่างๆ ผ่านหน้าจอนี้ได้ทั้งหมด อินเทอร์เฟซใหม่ ถูกออกแบบ ให้ใช้งานง่าย และตอบสนองไวระบบเสียง Harman Kardon 12 ลำโพง ช่วยสร้างบรรยากาศในการขับขี่ให้น่าประทับใจยิ่งขึ้นแผงแดชบอร์ดออกแบบให้เรียบหรูพร้อมตกแต่งด้วยลายไม้ หรืออลูมิเนียมขึ้นอยู่กับรุ่นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังจับกระชับมือและมีระบบทำความร้อนให้ในบางรุ่น มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบ ช่วยให้ข้อมูลการขับขี่ชัดเจนและทันสมัย สำหรับขุมพลังของ Subaru Outback 2026 ยังคงมา พร้อมเครื่องยนต์บ็อกเซอร์4สูบนอนขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 182 แรงม้าจับคู่กับเกียร์ CVT ที่พัฒนาใหม่ ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสมมาตร Symmetrical All Wheel Drive เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru ที่ให้การยึดเกาะถนนอย่างยอดเยี่ยมทุกสภาพอากาศ พร้อมฟีเจอร์ X Mode ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการลุยทางวิบาก เช่นถนนลื่นโคลน หรือทางลาดชัน ช่วงล่างถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางไกลรองรับแรงกระแทกได้ดีและให้ ความรู้สึกนุ่มนวลแม้ต้องเผชิญกับถนนขรุขระ ด้านความปลอดภัย Subaru Outback 2026 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ EyeSight เวอร์ชันล่าสุด ที่ประกอบไปด้วยระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตากล้องรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การขับขี่และการจอดรถสะดวกยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถสวนมาขณะถอยหลังเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเคลื่อนไหว ราคาจำหน่ายของ Subaru Outback 2026 ในประเทศไทย คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1,600,000 บาท ไปจนถึงรุ่นสูงสุด ที่อาจแตะ 2 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และแพ็กเกจที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้รับทั้งด้านสมรรถนะเทคโนโลยี และคุณภาพการประกอบตัวรถเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการ SUV ที่มีความทนทานใช้งานได้ อเนกประสงค์และมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและออกเดินทางไกล หรือผจญภัยในวันหยุด ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Subaru Outback 2026 จึงเป็นหนึ่งในรถที่น่าจับตามองมากที่สุดในปีนี้